สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ กับเมนูดิบๆครับ ครับพี่ฝีมือพี่อุ๊ดอิดครับเปิดก้อยอืมลิโพครับลิโพ
<laughs>
ครับเมนูดิบๆครับ
มันมีมันมีครกมีเขียงบ่
มีไหม
ครับบรรยากาศดีๆครับ
มีอยู่เอาอยู่ป่ะ
มาเลย
ผม อยู่ นะครับครับกินข้าวเที่ยงคือนี่อยากกินก้อยครับ
ทางสายมันจะ
ครับ
นะครับยิงคนมีดครับ
ครับ ครับมีหินฝนมีด
อยู่แบบทุกข์ยากๆครับ
อืม ครับกับที่นี่ นี่แดงแดงรถไทยรถแทรกเตอร์ครับผมมีทีมงานแทรกเตอร์ครับ
แดงใบเล่ครับ
อืม เราแดงพร้อม
ปุ๊ระเบิดขวดอยู่ทั้งพุ่นครับ
แล้วปุ๊ระเบิดขวดเลยรายงานตัวนะ นี่ครับปุ๊ระเบิดขวดกำลัง ลากถ้วยลากซ้ำอยู่
ว่างๆกับภาพเพิ่นไปเบิ่งน้ำท่วมน้ำในได้
ครับเดี๋ยวสิพาไปไปเบื้องน้ำท่วมหน้าอยู่ครับขาวฟ้าเลย จากเคยที่บักเคยจอดรถเคย นั่งกิน เดี๋ยวนี้ไปนั่งบนเก่าเลยแล้วครับท่วมเบิด
เฮ้ยเปิดแม่เบียร์เนี่ยซื้อมาไหมบ่เย็นบ่แซ่บเลยนี่
โอ้ยก็ เสียมะ แก้เมื่อยหลา
โอ้ มีแต่สมบัติทั้งนั้นไปยัง
มีแต่เอาก็อีกกว่านั่นได้กิน ของปลอมหมูเศร้ากินหรอหมูเมา
มีอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่ค่อย
แต่เก่าก็เอาเนี่ย
ออกสื่อครับ
อ่ะของปลอมเลยทุกคนก็ทันใจไหม
ไม่ให้ออกสื่อนะครับ
นะ
เดี๋ยวต้มทางไปหาเลยค่ะ
มีเราแจกข้าวอยู่เด้อครับเด้อมาเด้อครับ
เดี๋ยวเลย การเลยเดี๋ยวเขาช่วยให้
ลาบสุกก็ได้ก้อยสัก ถ้วยน้อยนึงก็ได้ แนวนี้มันต้องเค็ดเจียวไปน้ำพร้อมครับผม
น้ำไหลเอาเอาน้ำได้ไหลวะ
ฮึเอาจะ
ล้วนบ่
เพิ่นว่า
เดี๋ยวมัน
ย่ำก้อยอย่าอย่าเพิ่ง
บ่ต้มนิดหน่อยต้มมาจ้อสดกินแซ่บๆถ้วยนึงนี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเจอเรานี่
อืม นี่
ไอ้เจ๊ก็ไปอีกไหน หลังไปกัน มีดอยู่หลังรถมีวะในรถ
อืม
มันนั่งใส่เบ็ดจะขึ้นอยู่เลย
มีดในรถไปใส่ทำ
แม่นบ่
เห็นเห็นเขาเจ้าได้ป่า
อืม
เขาจะใส่เบ็ดเพียกเลย
ใช่ ประหลาดบ่
บ่
เงิน
เฮาเฮาสิใส่เป็นขั้นเฮาหาหวกอยู่เฮาเอาหวกมาใส่ดอก
แต่ ไป
โอ้ยรัดอยากได้สิมาหาถ้าชวนทีมงานบางสวรรค์มาใส่ทางผิดแล้วสินะ แต่วันหยุดพุ่นละครับเสาร์อาทิตย์พุ่นละช่วงนี้ก็ค่อยว่างกันได้
จัดการนะ
เจ้าไหมแกะ
เดี๋ยว
ไม่ยากครับเดี๋ยวจัดให้
เจ้าไปแกะ
เจ้าตัวเห็ดไหม
ไปเรียนนี่บ่ายนะเจ้าโซ่เลย
มา
เดี๋ยวเอาเอาออกจากมุมกล้องนะ
มาซองเบิ่งนะ
มาเด้อครับเด้อ
ไม่ ออกจากมุมกล้องบ่ได้มาเขาบ่ได้มาเนี่ย
เรียน
บ่ครับ
เอาเลย
นี่กฎหมายแล้ว
เขายังเลียวหาอยู่ มีเหล่าก็รอมีเหล่าก็รออยู่
เอาเห็ดแก้วไหม อยากเครียดอยู่หรอแต่ว่า
ว่างก็ใส่
มือมือบ่ว่าง
เอาลูกเลยเอาเบิดจักห่วย
มือถือกล่องอยู่
คือใส่รถพวนมาครับเนาะ
นี่ครับวิธีการปลูกแก้วสูตรพี่อุดอุดอิดครับ
ต้อม สี่ทุ่ม
ง่ายๆที่ไหน นี่
กระเทบักพริกลงครับนี่
เออ
โอ้เฮ็ดเวียกส่ง
หลายบ่นี่ บ่หลายหรอกเนาะ
หลาย โอเคอยู่ไว้แต่ใส่ก้อยแล้วก็ได้
เดี๋ยวนายก็นอนเล่นเนาะ มือสองมือนี่ก็นอนเล่นแล้ว
ทำงานผู้เดียวดีไหม
อ๋อสบายใจดีเลยล่ะ
ทำงานดีวะกี่ดีวะโอ้ย
ง่ายกว่าตะกี้อยู่
แต่ว่า
เนื้องามๆสดๆครับผม
แต่ว่าอย่าอย่ามาพลิกแพลงอีกไหมนะ นี่กูย่านประชุมนี่กูย่าน
พริกแพงใหม่เด้
กูเบิ่งอยู่นี่
ได้ยินหลายเสียงแล้วอยู่นี่
เป็นยัง ฮะ
ไม่ตัวเจ้า
บ่มี
เป็นไง
เสียวไอ้อุด
ให้มาประจำแต่อยู่ซื้ออยู่นี่คนประจำอยู่พุ่น
บ่เสียวไอ้อุดไปเป็นตัวตั้งตัวตีบ่ตีบ่ตั้งเลย
เอา
เขาเลยจะเรียกกำตาม
มาซื้อไหนบัดยามเว้าคือว่าเว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื่อๆซั่น ว่าบ่เวียกมันหกมันหยังกัน
โอ้ยอย่าใส่หลายมันเหม็น
ว่าไปตัว
อืม
มา
แต่เบิ่งดูเลยนี่
ใส่แต่ขี้แก่แล้ว
เอาใส่ต้มนี่แซ่บๆเลยดิ
ไม่ได้ใส่ต้ม
อืม
มันสมอยากออกมาแล้วล่ะ
อืม
เอา นั่นก็ได้ของแท้ก็ได้
ปกติมันก็อยู่จั่งซี้อยู่แล้วอยู่สถานีใดก็ได้ เห็นบ่สแลนใจของสี่หาหม่องก็บ่เห็นหยัง
ก็ช่างสถานีอื่นเขา สถานีเรานี่ต้องมาครบ
บ่บ่บ่
องค์ประชุม
อยู่จั่งซั้นล่ะดีแล้ว กูอยู่นำกันน่ะดีแล้ว
อยู่ไหนอยู่มันเนี่ยเจ้ามาอยู่นี่
มึงก็ไปเฝ้าอีคิมอิง
ว่าได้ไปอยู่ไสไว้
เช้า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 ก่อนเช้าก่อน
โอ้ยไปอยู่ไสนี่
โอ้ขวางคักเลยเนาะ
โอ้ยก็
แฟนคลับข่อยหลายได้อยู่ใน
คือบ่เอิ้นหมอตอกออกมา
ในห้องข้างน่ะแม่แฟนคลับข่อยหลายได้อ
ฮะ ตอกหัวจักอยู่บ่นี่
ต้องจะเกี่ยว
จักจักแต่ตัวอื่นเนี่ย มันแบบ ส่งรูปมาให้เบิ่งได้ไหมครับ
เอาเอาน้ำปลาน้ำปลา
บ่มีดอกเดี๋ยวว่าบ่ซื้อมา
โอ
นัวลึกนัวคักขนาดครับผม
้ยเฮ็ดที่ไหนผมมีน้ำปลา
เล่นเขาไปเอาแล้วว่ะ
ก้อยใส่เกียร์เลยตัว
เอาเกี๊ยวมาใส่สนะเอาเกี๊ยวมาใส่ก่อนนี่เกี๊ยวเลย ไป
เออถ่ายรูป
พอดีแล้ว
ให้หมอตอกเบิ่งกัน
พอดีบ้าบ่มันบ่ได้เข้ม
อ๋อจะซิบเบิ่งแม่
คนใจให้แล้วน้ำปลาน่ะ
มันแบบ
มันเป็นน้ำป่าเลยนะ
เผ็ดน้ำปลาแล้วในดีมันบอกเรา พอดีแล้ว
โอ้แม่นดีป่ะ
พอดีแล้วเฮ้ย
อืม นี่ป่ะ
อืม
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 เอาก็สิใส่หลายเลยบ่
เออเอามามาใส่ก้อยก่อนเหรอต้มมัน
มาเด้อครับเด้อทุกคนครับ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บอีหลีบ่ยิน
แซ่บอีหลี
หา มีโอกาสว่างๆกับมา ซื้อไปจุครับผมเพื่ออยากอยู่เมืองนอกกันว่ามีกับ มีโอกาสได้มากก็จัดเต็มเลยครับเด้อ
หาซื้อเป็นตัวเลยครับมัน
กินย่ำได้แซ่บย่ำนั้นครับกินจุเนื้อก้อยเนื้อนี่
โอ้ยมันเป็นเฮ็ดละโงกเนาะพ่อสิว่ามีบีมีเลียดอันนี้ได้สมบูรณ์แบบ
อืม อืม อืม
อืม
สุดยอด
อยู่ไสนี่
โลละสามร้อยคือกันอยู่
อยู่อยู่ร้านไหน
ของเสียคันเฮียคัน
อ๋อ
อายุคนเด็ดเนื้อสดๆอยู่เหมือน ครับหมักรอยเลือดกับกัดถุงดูดด้วยครับเอง
โอ้ครับ
โอ้มือลาบเป็ดใส่เบียร์มึนตึบเลยออกมา
เงินได้กินผู้เดียว โทรบอกให้ออกมาไหมน้ำป่า
มามามา ต่อ
เอาน้ำปลามาน้ำแดงสักขวดลืมซื้อน้ำปลา
อัน จุเนี่ยเขาแกซื้อเนื้อออกมา อันซื้อน้ำปลาขวดน้อยออกมาให้น้ำเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวจักหน่อยผมจะพายางไปเบิ่งกันอันนี้ครับ เบิ่งน้ำท่วม
โอ้ยเสียดายเลยแบบนี้เนื้อจุเขาซื้อมาหมดหลายนึง
การฟักนี่การเข้าไปไหนมันติดมีดเขาต้องฟักเป็นจังหวะครับ
บ่ โอ้ย มีหมอแดงหมอเตี้ยหมอกวนหมออุดนี่นี่
เอาใส่จังหวะเพลงเลยมันบ่
เอาเอาเอาโอเคโอเคครับว่าเป็นยังครับงานกระดาษครับผมครับ
ครับ
อย่างอย่างเนาะ
ไม่ได้ดอกครับความหมอกวนไม่ได้ไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิมีหนุครับแล้วสิออกมาอยู่ได้ล่ะผมมาโทรถามเขา
เดี๋ยวโทรถามได้เดี๋ยว
อืม โน้นสิออกมาอยู่ท่านยัง
โทรหาอยู่เดี๋ยวผม
จบแล้ว
ว่าบ่ได้มีอีกดวงหนึงเนาะ
อืม
ไปเลย
คิดแล้วล่ะ
แม่จุกนะ
โอ้ย
เหงาเลย
มันได้กินแนวมากกับบ่บ่ทันได้หิวคักดอกบัด
เมื่อหน้าเขากว่าอยู่เงี้ยคือเสียบครับแต่ว่า
อยู่ไสนี่
เมียเอาพี่ทักเด้อ ก้อยงัวนี่โอ้
ออกมาซื้อซื้อน้ำปลาขวด
ไม่เสียบครับอย่างนี้
เฮ็ดแนวกินเฮ็ดแซ่บคัก
น้อยออกมาเลยเด้อน้ำปลาที่บรถขวดน้อยนั่น
เขาใส่ เขายี่หรือ
เออมีสมันละขันจะเอาเบียร์กันอยากกินเบียร์ก็ออกมาขันบ่นี่ก็บ่เป็นหยัง
ผมกับพ่อดี จาง แค่พอดี
เอาน้ำปลาขวดน้อยเอาเอาเอาครับผมครับ
อ่าครับผมกินย้ำใดก็แซ่บย้ำนั่นครับ
ไว้ เอามาโลดแต่ว่าเป็นน้ำปลา
อืม
ที่บรถครับที่บรถ
มามามาออกมาออกมา
ยอดเลยว่ายอดเลย
พลังงานเขาอยู่ร้านพอดี
กินย้ำใดก็แซ่บย้ำนั่นบ่ครับ
ไปแวะซื้อเบียร์คือ
อืม
ไป
แวะซื้อหยังเหรอพวกนี้
ผู้ใด
เรา
อ้าวนี่นี่ใส่เกลือใส่เกลือ
ยอดยอดยอด
เกลือเจ้าเดชวุฒิ
เรือบ่
มีวะอยู่นี่
ผมมีเลย
ถ้าคนอยู่ใส่เขาก็บ่อยากหาตัวหาบ่ได้ น้ำหอนขวดนึงนี่มารอเอง เขาแหมไม่เขาเขาบ่ได้กินอยู่นี่เรื่อง
เหมือนแซ่บที่ครับเบื้องการ ฟักแล้วก็จะเป็นเสียงลูกตีน้ำหอม
เพราะว่าหาโมงกว่าเขาก็เขาเมื่อแลุ้วไม่เสีย
อ้ย
เขาเขาเขาเมื่อหายายแล้วนะ
เนื้อได้คักดีว่ะ
เขาเขาไปกินเขาน้ำผู้เฒ่าเขาเลยเขา
ว่าเขาเนาะ ฟักแหลกฟักไหลมีขี่เขียง
เออกินแล้วมันจะมีเกลือ
อืม
ได้หลายป่ะ
ใส่
เฮ้ยมานอนเตะกันจังมือเขาอุ่นเขา
พอยุบเนาะ
มาไหม
อยากมาอยู่อยากมาอยู่
เจ้ามาข่อยมาโลดเดี๋ยวนี้เจ้ามา
กูมากูมาเลย
เจ้ามาข่อยมาเลย
แต่ว่า กูต้องได้หวกสักวันนะ
ตีนเราบาดเลย
เอากับ
ผมไม่เอาดินใส่หรอก
เอา เอาตีนยาง
จะได้งี้เงี้ยหวกไปหาเงี้ยหวก
นั่งอยู่
ตีนใจดอก
แม่นเอาจัดเต็มเลย
มาละว่าอันนี้แหละ
ย่ำย่ำมันปิดมาโอ้ย
หาน้ำมาใส่ไหมก้อยอยู่
จัดการซะเนาะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ผักหอมหน่อย
บ่ไอ้วุฒิเราไปกินหอม
นะพูด
เดี๋ยวแต่ใส่ก็ใส่ไหม
อ๋อใส่ก็ใส่ตัวบ่เห็นไหม โอ้วันนี้มั้ย
นี่แหละครับ
อย่างนี้ขั้นบ่เนี่ย
สุดยอดอีกแล้วมื้อนี้ครับเมนูนี่ ชีวิตต้มพร้อมครับต้มสดน้ำร้อนนะท่านไอ้วุฒิว่า
ฮะ เนี่ยก่อน ไม่ผมก็มีหน่อยบางนะเดี๋ยว
เอาแต่ตะไคร้กับพ่อก่อน
ตะไคร้ก็มี
ตะไคร้แต่พ่อ
ใส่ตะไคร้แล้วกัน
นี่เอาเอาน้ำใส่เลยเนาะเอานี่ใส่เลยเนาะใส่ต้มมา
เออใส่ต้มเลย
อืมนี่ครับ
แต่ว่าเอาใส่
เอาเพียใส่ต้มเลย ใส่น้ำหรือเปล่า
ให้
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
ใส่ก้อยข้างในบ่ดีป่ะ
ใส่น้อยก็ดี
ผมหาเห็ดเอง
บ่
อืมหอม
จากงานเลย
เสียลงเล็กน้อย เอ้ย เลือดเลยหนานิดนึง
อืม
อืม
ใส่ต้มมันเลยแบบ
นี่ครับ มีต้มพร้อมครับ ต้มแซ่บๆใส่น้ำได้หรือเปล่า
เดี๋ยว
เอาลิดออกอีกหน่อย
อีกหน่อยวะ
ฝีมือ สร้างสร้างไฟครับผมสมเป็นฝีมืออีหลี สร้างไฟฟ้าครับ
นั่นแหละอุ้ยน้ำดำตุ้มไป
นี่แหละน้ำเข้มข้นครับผมใส่ไปเลย
หัวเห็ดแมนอ้อมเสียง
ครับบรรยากาศ
เห็ดอ้อมเสียง
โอ้ยตลาดนี่ตัว
โอ้ยไผ่ผักเลือดบอกผัก
ใส่ไหม
ต้ม
คุณเลือดแมนแมน
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพักคุณเลิศนี่เดี๋ยว
ต้มปลาร้า
โอ้ยอ้อมก็ได้อ้อมก็ได้
อืม
เออ
น้ำเปล่าด้วย
แมน
พริกกับพริกเนี่ย
ครับครับเอาเลย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ครับ
อ้อมยังไงต้มละ
มีคุณเลือดพร้อมไหม
ฮะ
นี่คุณเลิศนี่
อืม
โอ้ยเลือดคุณเลือดล้วนอ้อมละเอียน
บ้าใส่เอียนเจ้าเลย
เอาไปใส่อยู่
งานหลายอยู่บ่เดียงช่วงนี้
มันติ่งว่าไหนไหมครับ
สิบล้อเลย
สิบล้อก็แกมันเจ้าของนะ โอ้ไม่ได้ไปเฮ็ดอีหยังดอก
เป็นเงินตัวสันอ้อยคืองามอยู่ฟังสัน
โอ้ยงามตัวสวนอยู่เด้
ในการอยู่เด้
อยู่แต่อยู่อยู่หน้าห้องก็ได้การอยู่แต่ว่ามันคือ มันคือมันเป็นหัวอันนั้นบ่
เฮ้ยบอกให้เอาอ้อยเขาไอ้นุ่มบ่เอาเฮ้ย
มันเป็นสองเป็นหัวเดียวบ่
เห็นบ่นายกซื้อ
บัวมันแหลก
เครื่องปลูกนะ
ได้ถือว่าสัน
อันไหนครับ
นายกซื้อได้ถืออยู่
ไม่ยกซื้อเท่าไหร่
ของ
สิบสาม
โอ้ย
ฮะ
พ่อสื่ออยู่เด้
สิบสามเบิดนี่นี่ทั้งอ้อยตอด
มันแล้วอยู่มีมันก็บ่ได้หน่อย
บ่อันมองนี้เพิ่นมาขาย
บ่โอ้เพิ่นเดี๋ยวไว้ไปเฮ็ดบ้าน
นี่มันจะไว้ เออสิปลูกถนนโคกนี่เด้
อืม
โอ้นี่ครับใส่หอมเดียว
ก็แม่น
สิบสามเขาซื้อวะ เขาซื้อเขาอะ
พ่อสื่อ
สุดยอดครับ
ญี่ปุ่นก็ประมาณสิบเอ็ดไรสิบสองไร
สิบสามเลย
พูด อุ้ย แต่เป็นห้องว่าขายหน่อย
ผมก็บ่ขาย
แต่ว่าเขา ยังคิดยังไงแหละ
คักๆอีกแล้วครับมื้อนี้
เงินก็บ่อึดคือขายพุ่น
เขาอยากเอาอันได้ห้อยอันซื้อไว้เขามาซื้อเขาเราบอกมามันไกลเราว่ะ
อืม
แซ่บเลยครับยื้อ
บ้านเที่ยว
กลัวโอ้โหไหวมัน
ลิโพอยู่อ่ะ
ไอ้พันก็บอกเลย หาคนซื้อไว้ตัวนั้นมาซื้อเขาเนี่ยวะ
เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งกันน้ำท่วมครับ
อ้าวอ้อยเอาก็งามดิ
นะ
เขาจนกล้าซื้อผู้แล้วงามบ่งามเลย
มันแต่ว่า ตอนนี้มันบ่อยากปานนี้แล้วอ้อยต่อกระลุ่มไม่ให้
ล่มบ่
ลมพัดงามเนี่ย
เดี๋ยวพอดีถาต้มพอดีครับ
แม่น
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำครับน้ำท่วมเขา
ที่หายแล้วถอนนั่นวะ
ได้ตัดไว้ล่มแล้วมันบ่
จะมาท่วมฮอตบ้านหรอกครับแต่ที่ท่วมแต่ทุ่งนาที่ว่าสิบ่ได้
ว่าอันซุ่มตัวปูกันกับบ่ล่มหรอก
อืม
ยังเขาลมเอียงๆแต่ว่า
ได้ผลผลิตหรอกครับเพราะว่า
บ่ล่มมันมันล่มเลย
มันท่วมเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับเขาก็ติดตายแล้วล่ะ
ในการอยู่
แต่พายุเขาไม่ไหม
ได้อยู่ดีมีหน่อยหมดเงินครับ
อืม
โอ้โหเนี่ย
เดี๋ยวผมพาเบิ่งน้ำท่วมครับ นี่ครับ ที่ตรงที่ที่ผมเคยมาเฮ็ดสอมน้ำสอมแบบ ไอ้ลงเครื่องสูบน้ำแหละครับ นี่เป็นถนนนะครับ จะท่วมขึ้นเบิดแล้ว ปาดบักขามหน่อยครับผม เต็มต้นเลยนะครับเห็นหน่วย ขามหน่อยเต็มต้นเลยครับช่วงนี้ โอ้ ยอด นี่แหละครับ ท่วมหมดเลย พูนทางคุณนี่เป็นเป็นบ่อน ที่ทำงานของผมครับสิมีเครื่องสูบน้ำอยู่หัน ท่วมถนนเบิดเลย นี่แหละครับ ปุ่นครับบ่อมันท่วมคือสิบ่ได้ ได้ใส่ได้ใส่หรอกครับปุ่นขาวฟ้า อันนี้บ่ตายหรอกนี่ปุ่นครับที่มันท่วมครับ หน้าเขาครับใกล้ๆครับ นี่แหละครับแบบนี้ละ แต่ก็มันเป็นทางพูนครับอ้อมไปทางทางก่อไผ่ นะครับ น้ำเท่าไหลแล้วน้ำนิ่งแล้วครับ เดี๋ยวครับผมวันนี้มากินก้อยกิน ก้อยเนื้อครับทีมงานครับ กินข้าวเที่ยงกัน ยอดอยู่ครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับสวัสดีครับผม แซ่บๆแล้วถาเบิ้งอีกคลิป สองนะครับเด้อ คลิปตอนกินตอนก้อย ตอนนี้ทาต้มซื้อครับ เลยนี่เลยกิน สวัสดีครับผม